ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดมหาเตงดอจี เขตเมืองสกาย ครึ่งด้านล่างถูกปูนโบกทับ เหลือภาพเดิมเพียงช่วงครึ่งบน แม้จะหลุดร่อนเสื่อมสภาพตามกาลเวลา แต่ก็แสดงถึงฝีมือช่างอย่างชาวอยุธยาด้วยรูปแบบลายเส้นและการเขียนภาพ สันนิษฐานกันว่าอดีตบริเวณนี้เคยเป็นที่อาศัยของชาวอยุธยาเมื่อครั้งถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลยที่นี่ คราวกรุงแตกเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน ตามหลักฐานพงศาวดารหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระมหากษัตริย์องค์ที่ สามสิบสอง แห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งขณะนั้นทรงอยู่ในสมณเพศ พร้อมด้วยเจ้านายและชาวอยุธยาจำนวนมากครับ ก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยศึก ตามบันทึกได้สวรรคตที่เมียนมา ตามบันทึกเล่าว่าเวลานั้นผู้คนส่วนใหญ่อาจต้องอพยพตามการย้ายราชธานีไปอยู่แห่งใหม่ จากสกายไปอมรปุระ ชาวเมียนมาส่วนหนึ่งที่ศึกษาประวัติศาสตร์เชลยอยุธยาที่เรียกว่าโยเดีย เชื่อกันว่าสถูปปริศนาที่สุสานลินซิงกง ชานเมืองอมรปุระ เขตปกครองมันดาเล เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ หรือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร
I found this, you know, in nineteen eighty-seven. nineteen eighty-seven, I, I discovered this too.
นายแพทย์ทินมองจีผู้สืบเชื้อสายชาวอยุธยาและค้นคว้าร่องรอยโยเดียในเมียนมาเล่าว่าพบสถูปนี้เมื่อเกือบ
And according to one,
สามสิบ ปีมาแล้ว จากการสืบค้นและสอบถามผู้คน เชื่อว่าสถูปแห่งนี้บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หรือเจ้าฟ้าดอกมะเดื่อ ที่ชาวเมียนมาเรียกว่าเจ้าฟ้าดอก
ทาง นักโบราณคดีของพม่า แล้วก็คนท้องถิ่นของพม่า นะเชื่อว่าตั้งแต่ตั้งแต่นานมาแล้วเชื่อว่าตรงนี้ข้อคือนะ นะสถูปของพระเจ้าอุทุม แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อก็ฝ่ายไทย ของของไทยเนี่ยนะเขียนไว้ว่าสถูปของพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ เมืองสกาย สเกียงเนี่ยก็เรียกมุ่งไปถึงสกายหมด นะ
หนึ่งปีเต็มที่สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสมาคมมิตรภาพพม่าไทยจิตรพันธ์ที่จดทะเบียนนิติบุคคลในเมียนมาดำเนินโครงการอนุสรณ์สถานมหาเถระพระเจ้าอุทุมพรในเบื้องต้นเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับอดีตพระมหากษัตริย์อยุธยาที่เชื่อว่ามีการบรรจุพระบรมอัฐิไว้ที่นี่ จากโบราณวัตถุบรรจุอัฐิทรงบาทประดับลวดลายกระจกที่ไม่ใช่ลายพม่าและลายไทยที่เห็นโดยทั่วไป รวมถึงหลักฐานล่าสุดที่ค้นพบพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะอยุธยา สิบสี่ องค์ ยังไม่เพียงพอที่จะยืนยันว่าสถูปแห่งนี้คือที่บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร แต่ก็มีความหมายเพียงพอที่จะรักษาพื้นที่ในฐานะเป็นประวัติศาสตร์ร่วมของสองประเทศ
หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล ในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชน ที่ตกค้างในสมัยอยุธยา ที่อยู่ในพม่า
ราชการมันดาเลเนี่ยเขาตั้งใจจะพัฒนาที่ดินนี้ทั้งหมดอยู่แล้ว สาเหตุที่เราไปพบว่าเป็นพุทธเจดีย์เนี่ย ทำให้เขากับได้คิดละว่าอันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ต้องทำ เป็นอนุสรณ์สถานไว้ก่อน กันพื้นที่ไว้ก่อน ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะล่มสลายไป แล้วก็จะเหลือแต่พุทธเจดีย์เพื่อให้มีโอกาสเป็นสถานที่ที่เราสามารถตักตวงองค์ความรู้ ในประวัติศาสตร์ที่สูญหายไปใต้ดินแล้ว สองร้อยสิบแปด ปีแล้ว
โครงการอนุสรณ์สถานมหาเถระพระเจ้าอุทุมพรถูกระงับไปเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เหตุส่วนหนึ่งมาจากหลักฐานที่ค้นพบไม่ได้รับการรับรองจากกรมศิลปากรของประเทศไทยและกระทรวงวัฒนธรรมของเมียนมา นอกจากปัจจัยเสื่อมสภาพของแหล่งโบราณคดีจากสิ่งแวดล้อมในช่วงฤดูฝน บริเวณนี้ยังอยู่ในเขตโครงการพัฒนาเมืองริมทะเลสาบตองตะมัน ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกรื้อเพื่อนำที่ดินไปทำประโยชน์เชิงพาณิชย์สร้างโรงแรมทันสมัย แม้สถูปยังคงเป็นปมปริศนาและยากจะหาข้อเท็จจริงว่าเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิหรือไม่ หากแต่จากหลักฐานส่วนหนึ่งที่พบขณะที่ยังไม่ได้ดำเนินการขุดค้นตามหลักโบราณคดี ก็มีคุณค่าพอในฐานะแหล่งประวัติศาสตร์ที่ประชาชนสองประเทศจะร่วมกันสืบค้นเพื่อเก็บเป็นข้อมูลของภูมิภาคนี้ต่อไป สิปชัย กุณวงศ์ ThaiPBS รายงาน